พฤศจิธันวาหรือว่ากลางตุลาเป็นต้นไปคือโอเคแล้วไม่ลื่น ดินจะแข็งและคนช่วงนี้ไม่มีฝนอ่าผมผมทิ้งช่วงที่เหยียบที่แข่งที่บนเพื่อที่เหยียบ
<laughs> เป็นหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารคนไทยกัน
สัมผัสเขาจะที่แห่งครับไปสัมผัสเขาจะไปไปจอยเขาจะ
อ่ะ เว้าภาษาไทยบ่เป็นแหม
เออวางความลาวนี่แหละ
บ่
นี่เขาเป็นยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์ลาว
นี่ไงเด็ดไอ้พี่พี่มาดิ
ชื่อช่องอะไรนะย่างอะไรนะจำมาได้ไหมนะ
ซ่องซ่องยังเล็กๆ ยังไม่โต
ซองยังซื้อซองนะ
สื่อจักบรรณาในป่าในดงบ้านนาก็ได้
เนี่ยกูบอกแล้วไม่ดังเพราะอย่างนี้แหละ เรียกยากชื่อช่อง
จักบรรณา จักบรรณา เพราะว่าบางคลิปก็ถ่ายในภูเขา บางคลิปก็ถ่ายในเถียงนา
ร้อน
ใส่เลยยูทูบ
โอ้โห
อันนั้นใส่ข้าวเหรอที่มีไก่อ่ะ
น่ากิน
ใช่ข้าว
อันนั้นน่าจะเป็น น่าจะเป็นไข่เจียว
แล้วไม่ได้แยกใส่ข้าวเหรอ
ใช่ไหมครับ
ไม่หมายถึงว่าเอาไก่ใส่ข้าวอ่ะ
เราใส่ลงไปเลยเหรอ
แล้วอันนี้ถ้ากินอย่างนี้คือกินไง ก็ต้องไปนั่งรวมกันเหรอ
ใต้หินใต้หินบอกเขาดิ
อ่าเห็นไหม
เนี่ยลงไปมองแต่ตรงนั้นเห็นไม่เห็น
อุ้ยลืม
จะให้หนูมาใส่ข้าวเลยเหรอมันมีชิ้นเค็ม
ก็แบบแบ่งแบ่งใส่เลยอะแบบคุณเจียงคนละสามสี่ชิ้นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ของใครของมันอ่ะ
อ๋อ ไม่หนูก็จะ
เผื่อบางคนแบบยังไม่อยากกินบางคนอยากกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาระหว่างทาง
ไม่หนูก็มัดเป็นถุงไง
แล้วไงมันต้องนั่งกินรวมไง
ต้องกินรวมยังไง
ก็ไก่มันอยู่ถุงเดียวกัน
อันอันลาวจะเห็นคนละถุง
อันนี้คนละถุงกันเลยเหรอ
แม่นคนละถุงนู่นไก่เยอะ
อ๋อ เออว่ะอีดอกคว่ำละ
ขนมใครอ่ะนุช
หนูกินได้
รอบนี้สวย
เธอมันยังไม่สุกวันชัย
สุกแล้วค่ะ ไข่แค่โดนความร้อนก็กินได้แล้วค่ะ
โอ้ยกินไม่ได้ไม่สุก
สุกแล้ว
สุกกี่โมง
พี่เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยน้ำเนี่ย
โอ้ย
กินไม่ได้
เออแห้งกว่านี้มันไหม
อื้อหือ
เนี่ยไปยืนตรงนู้นเหรอมองไปข้างใต้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินไม่ได้ไง
ขอท้ายนี่
อ๋อคนน้ำเค็ม
เออมันเค็ม
เติร์กอะกินยัง
กินมันเค็ม
อืม
ฮะ
เติร์กกินยัง
กินอะไรอ่ะ
กินเบียร์
ยัง
เนี่ยถ้าฟันตรงเนี้ยเอาออกได้เลยนะ
เมื่อคืนหนาวไหม
กระทะดำอีเลย
อันนี้เห็ดไว้กินตามทางบ่
นั่นแล้วเห็นไว้กินตามทาง
อ๋อ
ไม่ใช่ อันไหนบอกแล้วบวยมาไม่เหรอ
มันคือหยังแดงๆนะ
ไส้กรอก
คือเราบวยนั่นน่ะ
ไส้กรอก
อันนั้นเราต้อง
ที่ไงเนี่ย บ่
ไส้อั่ว
อืมไส้อั่วคนลาวเขาเอิ้นไส้อั่ว
ผิดน่าจะผิดละน่าจะ เดี๋ยวไล่ขึ้นไป
สุกแล้ว
แล้ว ผิดบ่ ของหนู
ทำไมมีรูอ่ะ
ก็บอกเลยว่าที่คีโมดไงหนูไอ้มดกัด
ไม่ได้หรอกไม่รู้เปียกอะแต่ว่าไม่เปียกอะ.